เพราะแม่ตอนนั้นเป็นเบาหวานด้วย แผลแดงๆก่อน ตอนแรกกุ้งก็ไม่รู้หรอก
ค่ะ
เห็นมันเป็นแผลแดงๆก็ไม่ได้ค่อยใส่ใจอะไรเนาะ ก็เพียงแต่เอาแต่วัสลีนทา
ค่ะ
ทีนี้ไปมามันก็เลยเป็นเหมือนน้ำใสๆ
ค่ะ
น้ำใสๆมาเสร็จปุ๊บ พอน้ำใสๆมันแตกมันก็เลยกลายเป็นแผลลาม มันขยายเร็วแล้วมันเป็นหนองเร็วมาก พอพี่สาวก็เจอตัวนี้ก็เลยมาคุยกันจะลองดูไหม
ค่ะ อา ค่ะ
ลองก็ลอง ถ้ามันดีกับแม่ก็เอาเลย
อืม
เข้ากระปุกที่2อ่ะ รู้สึกว่าแผลมันดีขึ้น มันตื้นขึ้น ไอ้ที่มันเป็นรูอ่ะ ไม่ต้องเอาสำลียัดก็ได้ เหลือนิดเดียวแล้วค่ะ เหลือประมาณแค่นี้ ก็ดีใจเหมือนกัน
เออ นะคะ
<laughs> ถ้าอยากจะดูแลสุขภาพหรือว่าอยากให้แผลกดทับเหมือนเคสของแม่เนี่ยดีขึ้นก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ รับรองรับประกันเลย
อืม
ว่าเห็นผลดีมากๆ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอปักธงชัยค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะวันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่มีอาการของแผลกดทับตรงบริเวณก้นกบซึ่งลูกสาวนะคะของคุณแม่ที่มีอาการนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะตอนแรกนะคะพี่เขาบอกว่าเป็นแผลใหญ่มากเลยนะคะเพราะว่าคุณแม่นะคะมีอาการของเบาหวานความดันนะคะแล้วก็ไขมัน
ในเส้นเลือด แล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบ
ในเส้นเลือดสมองตีบด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราไปสัมภาษณ์ลูกสาวของคุณแม่กันเลยนะคะว่าที่ผ่านมาคุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็แผลเนี่ยใหญ่ขนาดไหนคนในครอบครัวตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะอาการดีขึ้นอย่างไงบ้างแล้วนะคะเมื่อมาทานตัว Balance พีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนคุณแม่ช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ค่ะ ชื่อจารุยานิทรัพย์นะคะ ชื่อเล่นก็ชื่อกุ้ง ก็คอยดูแม่อยู่ที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คอยให้ อาหารคอยดูเช็ดเนื้อเช็ดตัว
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
นะคะพี่กุ้งค่ะคุณแม่นอนติดเตียงมานานหรือยังอะคะ
ประมาณตั้งแต่เมษาค่ะ
ปีนี้
ใช่ ตั้งแต่มีปีนี้ก็6เดือน
ทำไมคุณแม่ถึงต้องนอนอยู่บนเตียงอะคะ
แกกินข้าวแล้วที่สำลักมันก็เลยลงปอด ปอดมันก็เลยทำให้ปอดติดเชื้อ
อือฮึ
เป็นปอดอักเสบค่ะทีนี้ตั้งแต่นั้นแกก็
อืม นะ
หายใจได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
ต้องให้ออกซิเจน แล้วก็กินข้าวเองก็ไม่ได้ ก็เลยต้องให้อาหารทางสายยาง
อืม พอนอนติดเตียงอย่างงี้และอย่างที่บอกว่าคุณแม่มีอาการของโรคเบาหวานด้วยก็เลยเกิดอาการแผลกดทับ
ใช่ค่ะเป็นแผลกดทับ
นะคะ
ตอนแรกมันเป็นแผลแดงๆก่อน ตอนแรกกุ้งก็ไม่รู้หรอก
ค่ะ
เห็นมันเป็นแผลแดงๆก็ไม่ได้ค่อยใส่ใจอะไรเนาะ ก็เพียงแต่เอาแต่วัสลีนทา
ค่ะ
คิดว่าผิวแกมันแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะค่ะ
ทีนี้ไปมามันก็เลยเป็นเหมือนน้ำใสๆ
ค่ะ
น้ำใสๆมาเสร็จปุ๊บ พอน้ำใสๆมันแตกมันก็เลยกลายเป็นแผลลามเลย เพราะแม่ตอนนั้นเป็นเบาหวานด้วย
อืม ตอนแม็กซ์สุดเลยอะแผลมันกว้าง
กว้างมากค่ะเต็มพื้นที่ก้นกบเลย
ขนาดไหนคะ ตรงบริเวณ ก้นกบโอ้โฮตรงนี้ก็ใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มันเป็นหนอง เป็นหนองก็เลยไปโรงพยาบาลไปแอดมิดดีไบออก
ค่ะ อืมก็คือเหมือนการคว้านอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ คว้านออก
นะคะ
ใช่ <laughs>
คุณแม่มีการแสดงอาการยังไงให้เรารู้บ้างไหมคะว่าเขาเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเวลาแบบเช็ดแผลเช็ดอะไรถ้าเกิดเจ็บแกก็จะสะดุ้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นทุกวันนี้ก็เป็นถ้าแบบเราไปครีมคีบสำลีไปโดนแผลบ้างอะไรแกก็จะสะดุ้งอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ อืมนะคะ
บางที สำลีที่มันปิดแผลไว้มันแห้งเกินติดแผลดึงออกเลือดก็ออกมาบ้างเหมือนกันแกก็สะดุ้งอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม นะคะแล้วพี่กุ้งบอกว่ามันจะมีรูโหว่ตรง
ใช่มัน
บริเวณแผลด้วย
เป็นแผลเป็นรูอะค่ะ
ค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยเอาสำลียัดใช่ค่ะเอาสำลีชุบน้ำเลยค่ะยัดตามร่องที่มันเป็นร่องอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นรูเลยแหละ
อืม
ทีนี้ก็ปรึกษากันกับพี่เนาะ
ค่ะ
ว่าทำไงดีพอดีไปเห็นตัวเนี้ย
อา
ในเน็ต <laughs> แล้วก็ไปอ่านรีวิวอะไรเงี้ยค่ะก็เลยปรึกษากันกับพี่สาวพี่สาวก็เลยเอาลองไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้ามันดีก็แม่ก็ลองก็เลย
ค่ะ
พี่เขาก็เลยสั่งมาให้ก็เลยลองให้กิน
อืม ค่ะ
พอของมาถึงปุ๊บก็เลยก็เอาให้กินเลยกุ้งให้กินให้กินแค่เวลาเดียวคือตอนเช้า2เม็ด
ค่ะๆ อืมอืม
กุ้งจะตัดแคปซูลมันนะคะเอาแต่น้ำมันแล้วก็มาผสมกับอาหารปั่น
อ๋อ เพราะว่าคุณแม่ไม่สามารถที่จะทานเป็นเม็ดได้
ใช่ไม่สามารถกลืนได้ใช่ค่ะ
นะคะก็คือตัดแคปซูลแล้วบีบตัวน้ำมันออกมานะแล้วบีบใส่
ใช่ วันละ2 เม็ด
อะไรให้คุณแม่ทานคะ
บีบใส่อาหารปั่นนี่แหละค่ะแล้วก็
อืม
คนๆๆให้เข้ากันแล้วก็
ค่ะ
ให้
อา ย้อนกลับไปถามพี่กุ้งนะคะถามไปตอนเหตุการณ์ตอนนั้นตอนที่คุณแม่ยังมีแผลนะคะและยังไม่แห้งตอนนั้นพี่กุ้งรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> โอ้ยก็ยังคิดอยู่ว่ามันจะหายได้ไหม
อืมมีการปรึกษาคุณหมอไหมคะพี่กุ้ง
คิดว่า ก็ถามหมอว่ามันมีโอกาสที่แบบแผลมันจะตื้นขึ้นมาไหมอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืม ค่ะ
มันมองไม่เห็นว่ามันจะตื้นยังไงเอามันใหญ่มาก
อืม
แล้วมันแบบยังมีเนื้อดำๆอยู่อะที่มันจะต้องไปเอาออกอะ
ค่ะ ค่ะ
คิดเหมือนกันโอ้จะท้อใจเนาะมันจะหายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เพราะเราก็เป็นห่วงคุณแม่สงสารคุณแม่ด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะทีนี้หมอเขาบอกว่ามันมีโอกาสหายได้ มันอยู่
อือฮึ
ที่อาหารการกินที่เราให้อะไรเงี้ย
อือฮึ
ถ้ามีอะไรเสริมให้แม่กินวิตามินอะไรเงี้ย
อืม
ก็ลองหามาดู
อ๋อคุณหมอแนะนำอย่างงี้เลยนะคะแล้วตอนนั้นพี่กุ้งเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้วเปล่าคะหรือว่าไม่ได้เชื่ออะไร
เพื่อเสริมใช่ ค่ะ ใช่ ปกติกุ้งก็กินอยู่แล้วพวก
อ๋อ ค่ะ
น้ำมันปลา
ค่ะ
พวกเนี้ยแล้วก็พวกแคลเซียมเม็ดอะไรเงี้ยค่ะก็กินอยู่แล้วพอพี่สาวก็เจอตัวนี้ก็เลยมาคุยกันก็ลองดูไหมเพราะในนั้นมันก็มีเคสที่เขาเป็นแผลกดทับก็มี
อืม ค่ะ อา อืมใช่ค่ะ
ผู้หญิงเขาเป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำไป
ค่ะใช่
ที่เขารถชนอ่ะแล้วเขาโดนเป็นแผลกดทับเขาก็ว่ามันดีขึ้นก็เลยถามว่าลองไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองก็ลองถ้ามันดีกับแม่ก็เอาเลย
อืมเพราะว่าพี่กุ้งน่าจะเป็นคนที่ตอบคำถามเนี้ยได้ดีที่สุดเพราะว่าพี่กุ้งเป็นคนดูแลแม่นะคะช่วงแรกนะที่ทานวันละ2เม็ดนะคะพี่กุ้งขาประมาณกี่วันคะที่พี่กุ้งรู้สึกว่าแผลคุณแม่ของเราเริ่มดีขึ้น
<laughs> คนดูแล <laughs> คนปั่นอาหารด้วย ประมาณกี่วันประมาณเอาเป็นกระปุกดีกว่าเนาะตอนนั้นพี่สาวก็สั่งมา3กระปุกครั้งแรกเลยก็3ทีละ3กระปุกก็แหละเข้ากระปุกที่
ค่ะ ค่ะ
สองอ่ะรู้สึกว่าแผลมันดีขึ้นตื้นขึ้นจากที่เคย
จากที่มันกว้าง
ใช่ไอ้ที่มันเป็นรูอ่ะไม่ต้องเอาสำลียัดก็ได้
อืม
ก็เช็ดเช็ดให้แค่สะอาดสะอาด
ค่ะ
ไม่ให้น้ำขังในนั้นก็ซับซับซับแล้วก็ไอ้ขอบขอบที่มันเป็นแผลที่เป็นร่องอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มไม่ต้องใส่ผ้าก๊อซเข้าไปแล้ว
เออ
เพราะว่ามันด้านข้างด้านขอบอ่ะมันจะต้องใส่ผ้าก๊อซนี่ไม่ต้องใส่
ค่ะ อา คือพอมันตื้นอา
ใช่เหมือนมันตื้นขึ้นใช่ค่ะ
คือเนื้อมันฟูกลับขึ้นมานะคะคุณแม่เป็นบริเวณก้นกบที่เดียวหรือเปล่าคะ
ใช่เนื้อฟูใช่ หลังด้วยค่ะหลังด้านหลังแต่ว่ามันเป็นนิดเดียวแค่นี้
อ๋อ มีด้านหลัง ค่ะอืม
แต่หลังนั่นก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าไม่ถึงกับไปดีไบออกหมอเขาบอกว่าเดี๋ยวปากแผลมันจะหลุดออกเองใช่ก็ทำแผลทำอะไรปกติ
ค่ะ อืม คือที่หลังเป็นน้อยกว่าแสดงว่าตอนนี้ต้อง
ปิด เป็นน้อยกว่า
หายแล้วหายกว่าคนอื่น
หายแล้ว หายแล้ว
อ๋อ
หลังหายแล้ว
นะคะ
ปิดสนิทแล้ว
อืมและตอนนี้อัปเดตอาการหน่อยค่ะพี่กุ้งว่าตอนนี้อะค่ะบริเวณแผลบริเวณตรงก้นกบของคุณแม่เป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ค่ะ เหลือนิดเดียวแล้วค่ะเหลือประมาณแค่นี้3 นิ้ว
3 นิ้วโอ้จากเต็มพื้นที่
ใช่แล้ว ใช่แล้วทีนี้ เริ่มขอบแผลเริ่มขึ้นแล้ว
ค่ะ
แผลเริ่มมันแบบเริ่มขยับเข้าแล้วอ่ะ
อา
ก็ดีใจเหมือนกัน
นะคะแล้วเมื่อไปหาคุณหมออะคุณหมอได้ชมไหมคะพี่กุ้งว่าอาการ
<laughs> ใช่ เขาก็บอกว่าดูแลแผลดีแผลมันแดงแผลมันสดอะค่ะมันไม่เป็นหนองไม่เป็นแผลดำๆเงี้ย
อา ค่ะๆ ค่ะ
เขาก็บอกว่าเราดูแลดี
นะคะ
ใช่
ค่ะแล้วพี่กุ้งได้บอกเปล่าคะว่าทานตัว Balance P เข้าไป
ไม่กล้าบอกเพราะว่าหมอเขาก็ไม่ค่อยสนับสนุนอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
<chuckles> ค่ะค่ะทุกวันนี้คุณแม่ทานประมาณกี่เม็ดอยู่คะพี่กุ้ง
กุ้งให้กิน2 เม็ดเหมือนเดิม
อ๋อ2เม็ดมาตลอดเลย
ใช่เพราะว่าในนี้เขาก็บอกว่าวันละ2 เม็ด
ค่ะค่ะตอนนี้ทุกวันนี้คุณแม่ก็ยังทานอยู่เรื่อย
ใช่ ใช่เพราะว่าตอนที่ไปนอนแอดมิทอยู่โรงพยาบาลตอนนั้นก็แอบเอาให้ทุกวันแหละ
ๆอ๋อไม่ขาดเลย
ค่ะใช่ ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
นะคะแต่ว่าต้องแอบให้เพราะว่าที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวเขาจะว่าเอาใช่
อา
<laughs> กลัวเขาว่าเอาว่าให้อะไรอย่างเงี้ยใช่
<chuckles> อะค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะที่ต้องแอบเอาไปให้ทานที่โรงพยาบาลนะคะซึ่งลูกค้าเรานะมีหลายเคสมากที่แอบเอาไปทานที่โรงพยาบาลนะคะพี่กุ้งค่ะตอนนี้สภาพจิตใจของคนในครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ
แอบ <laughs> อ๋อดีขึ้นเยอะค่ะ
อื
<laughs> ดีขึ้นเยอะ
ม นะ
ตั้งแต่แบบโอ้ยจะ มีโอกาสแบบหายไหมอย่างเงี้ยแบบแผลมันจะเข้ามาไหมเนื้อมันจะฟูไหมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่อะไรละ
อืมพี่
ก็คอยให้มันขยับขยับเข้าจะได้หาย
ค่ะ แล้วส่วนตัวพี่กุ้งอะเชื่อไหมคะว่าการที่แผลคุณแม่เนี่ยหายมันเป็นเพราะว่าตัว Balance P
เชื่อค่ะแล้วก็มันประกอบกับตารางโภชนาการที่หมอเขาให้มาด้วยเนาะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็มันก็ต้องมีตัวเสริมอ่ะคงว่านะขนาดเราเป็นคนแบบปกติเนี่ยเราก็ยังต้องมีอาหารเสริมเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเรากินอาหารไม่ครบหรอกค่ะ
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
มันก็ต้องมีอะไรมาช่วยเสริมเข้าไป
อืม ค่ะพี่กุ้งค่ะตอนนั้นที่คุณแม่เป็นชิวขอถามอีกนิดนึงว่าตอนที่คุณแม่เป็นแผลที่บริเวณก้นกบใช้เวลานานไหมคะถึงหาตัว Balance P ให้คุณแม่ทานอะค่ะ
น่าจะประมาณเดือนนึงได้แหละเพราะว่าเมษายังไม่ได้ให้กินเพราะแม่เริ่มเป็นตั้งแต่เมษา
อืม ค่ะ อืม
ประมาณพฤษภาประมาณพฤษภามิถุนาประมาณนั้นที่ได้กินค่ะ
ค่ะ อืมแล้วก็แผลก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ดีขึ้นดีขึ้นใช่
นะคะโอเคค่ะพี่กุ้งค่ะถ้า
ดีเลยแหละ
แล้วราคาแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
มันไม่แพงหรอกค่ะตัวดีท็อกก็ดีนะที่แถมมาให้นะ <laughs>
อา
ตัวดีท็อกอะ
ลูกค้าจะพูดอย่างนี้ตลอดนะคะว่าอันนี้คืออะไรสีเขียวๆก็เป็น
<laughs> ใช่
Detox Fiber
นั่นแหละนั่นก็ดี
ก็คือพี่กุ้งก็คือเอาดีท็อกไปกินเอา
<laughs> ใช่
Balance P ให้คุณแม่ทาน
ใช่ใช่ใช่
นะคะก็ได้ทั้งทาน Balance P แล้วก็ได้ของแถมด้วยนะคะพี่กุ้งขาเต็ม10คะแนนคิดว่าคุณแม่น่าจะให้
ค่ะ
Balance P กี่คะแนน
เต็ม10ไม่หักค่ะเพราะว่ามันก็เห็นผลน่ะเห็นผลจริงๆอ่ะก็ไม่รู้จะหักตรงไหน
โอเค
เออ
ค่ะงั้นอย่างนี้น้องชิวอยากให้พี่กุ้งค่ะฝากถึงคนที่เขาดูคลิปนี้อยู่นะคะเผื่อว่าตัวเขาเองหรือคนที่เขารักนะคะมีอาการของแผลกดทับจากเบาหวานอยู่อย่างเงี้ยเผื่อคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขาให้พี่กุ้งฝากให้เขามาทานตัว Balance P หน่อยค่ะ
สำหรับคนผู้ป่วยหรือว่าคนปกติเนี่ยค่ะก็ถ้าอยากจะดูแลสุขภาพหรือว่าอยากให้แผลกดทับของแม่เหมือนเคสของแม่เนี่ยดีขึ้นก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะรับรองรับประกันเลย ว่าเห็นผลดีมากๆค่ะ
นะคะเพราะว่าพี่กุ้งก็พิสูจน์มาแล้วเป็น
ใช่พิสูจน์มาแล้ว
คนดูแลคุณแม่เองนะคะเห็นทุกการอัปเดตของคุณแม่
ใช่ <laughs> ใช่เห็นทุกวันก็มันก็ดีขึ้นจริงๆค่ะลองดูนะคะ
นะคะแล้ว นะคะ
รับรองว่าใช้ดี <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะนะคะก็ขอบคุณพี่กุ้งมากเลยนะคะที่ มาแชร์เรื่องราวให้เราฟังนะคะทำให้ใจฟูมากเลยนะคะวันนี้น้องชิวก็เลยเอา
ค่ะ
Balance P นะคะมามอบให้กับพี่กุ้งนะคะเพื่อให้ดูแลสุขภาพของคุณแม่ต่อไปอีกนานๆเลยนะคะ
อ๋อ อ๋อขอบคุณมากค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับใครนะคะที่มีอาการของแผลกดทับหรือว่าต้องดูแลผู้ป่วยที่มีอาการแผลกดทับเบาหวานความดันหัวใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อตัว Balance P นะคะได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าเรามีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องแน่นอนค่ะนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะคลิปนี้นะคะใครที่ดูอยู่นะคะก็คงจะไม่ลังเลแล้วเนาะ Balance P นะคะอย่างที่พี่กุ้งบอกว่าการทานไม่ต้องทานเป็นเม็ดเข้าไปก็ได้ก็คือตัดแคปซูลแล้วก็
ค่ะ เอาน้ำมัน
บีบเป็นน้ำมันให้คุณแม่ทานนะคะก็เห็นผลเช่นเดียวกันนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่
ใช่
Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะและถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้นะชิวพี่กุ้งแล้วก็ Balance P นะขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอเค
ครับผม
ครบถ้วน
อยาก เดี๋ยวขอช่องทางก่อนนะครับอยากให้พี่กุ้งช่วย อธิบายเพิ่มเติมครับผมหลังจากที่คุณแม่เป็นเนาะตอนช่วงเมษาใช่ไหมครับเมษาพฤษภานะครับช่วงระหว่างรอยต่อประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยแผลมันลามไปเยอะไหมครับตอน
ตอนที่มันเป็นตอนที่มัน
ที่ยังไม่ทาน ตอนที่มันเริ่มดำเริ่มอันเนี้ยตอนแรกพี่กุ้งบอกว่ามันเป็นนิดเดียวใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมันก็เหมือนแบบมันเริ่มกินแล้วมันลามไปอย่างเงี้ยครับตรงนั้นอ่ะมันใช้ระยะเวลานานไหมครับที่
ใช่ มันไม่นานค่ะเพราะว่า
มันขยายมาแบบเต็มเลย
มันไม่นานเพราะว่าแม่เป็นเบาหวานด้วยมัน
อือฮึ
อือฮึ
ขยายเร็วมันขยายเร็วแล้วมันเป็นหนองเร็วมากตอนที่มาจากอุบลที่พี่สาวเอาไปดูอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันยังไม่เป็นหนองมันจะเป็นปากแผลดำๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นั่นแหละที่เราก็มาเช็ดมาล้างอะไรเงี้ย พอ อยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์
อืม
มันเริ่มเซาะแล้วมันเริ่มเป็นหนองพอเราล้างเนี่ยพอเรากดเอาคณบัตรกด
ค่ะค่ะ ค่ะ
หนองแบบข้นมากมันไหลออกมาค่ะทีนี้ก็เลยแบบเริ่มไข้ทีนี้
อื ม
เริ่มเป็นไข้เริ่มเป็นไข้แล้วทีนี้ก็เลยแบบพาไปหาหมอ
อืม ค่ะ ค่ะ
แอดมิดเลยเป็นเดือนเลยก็เลยต้องใช่ค่ะต้อง
โอ้เป็นเดือนเลยเหรอคะ
debride ออกเพราะมันติดเชื้อมาก
อืม ค่ะค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นแม่ไม่ได้ก็ใส่สายสวนนะคะแต่ว่า มันอับเนาะเวลาแกนอนแล้วแบบบางทีกด2
ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมงพลิกทีหรืออะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้พลิกแล้วมันกดทับ
อืม นอกจากอับแล้วแล้วก็มีอาการของเบาหวานอีกมันก็เลยจะทำให้ลุกลามขยายวงกว้างเร็ว
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แสดงว่าก็คือประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
ประมาณ
ก็ขยายเต็มเลย
ใช่
ใช่ไหมครับพี่แล้วทีนี้หลังจากที่เริ่มทานนะครับไปหนึ่งกระปุกเนาะประมาณ15วัน
อืม
ใช่
ก็คืออาการลามมันมากขึ้นหรือว่ามันลดลงมันหยุด
มัน มันไม่ลามแล้วค่ะทีมันก็เริ่มแบบเป็นแผลปกติแล้วทีนี้มันก็ไม่
แล้วมันยังไงบ้าง อือฮึ
กว้างออกแถมมันรู้สึกมันจะตื้นขึ้นเพราะว่าไอ้สำลีที่เอาไปยัด
ครับ
ตามร่องอ่ะ
ค่ะ
ครับ
มันเริ่มไม่ต้องเอายัดแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ด้านข้างก็ยัดน้อยแผ่นใช่
เหมือนไม่มีร่องแล้วใช่ไหม
อืมตอนนี้
ยัดไปน้อยแผ่นลงด้านข้าง
ครับ แสดงว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเริ่มสังเกตแล้วว่าคนที่เขาดูแลอยู่เงี้ยอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคนใกล้ตัวครับพอเริ่มเป็นปุ๊บแล้วพอมันเริ่มลามเนี่ยก็ต้องรีบเลย
ใช่
อืม
ใช่ไหมครับไม่งั้นมันก็จะแบบเร็วมาก
ค่ะ ถ้ารู้ก่อนก็ทำก่อนจะดีกว่าค่ะมัน
อืม
ค่ะ
ก็ไม่ลาม
เพราะว่าเราก็จะมีลูกค้าที่ถามมาเยอะเนาะว่าสามารถตัดแคปซูล
ใช่ๆตรงเนี้ย
อ๋อ
บีบ
เยอะมาก
อืมใช่
ไอ้กุ้งตอนแรกกุ้งไม่รู้หรอกว่าใช่กินยังไงก็กินแต่ยางเนาะก็
ค่ะ ตอนแรกตกใจไหมคะแบบเป็นเม็ดแคปซูลใหญ่
ใช่ตอนแรกกุ้งเห็นอะว่าแต่ถ้าเป็นเม็ดธรรมดาก็ยังบดได้ใช่ไหม
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นี่เอาตัดลองตัดเอาบีบเอาแต่
ค่ะ
อ๋อลอง
น้ำมันใช่
อืม
เองเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เพราะแม่กลืนไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างตอนนั้นให้กินน้ำมันปลาก่อนที่จะเป็นกุ้งก็ต้องตัดเพราะแกกลืนลำบากเม็ดมันใหญ่อะน้ำมันปลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ต้องตัดเอาน้ำมันเหมือนกัน
โอเคนะคะ
มั่นใจแค่ไหนครับตอนที่แบบสั่งซื้อมา
มั่นใจแค่ไหนก็มั่นใจแหละเพราะว่าลองดูอะยังไงก็ต้องลองอะก็กับแม่เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าดีแล้วก็
อืม
ถ้าดีก็คือก็ดีกับแม่เราอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากุ้งอุ้ยก็อ่านรีวิวกันน่ะก็เห็นคนนั่นน่ะเขารถชนแล้วที่เขาเป็นแผลผู้หญิงคนนึงอ่ะ
ค่ะ อ่าใช่
ครับ
เขาก็ว่าหายไงเขากินไม่กี่กระปุกเขาก็ว่ามันดีขึ้นแล้วเขาลุกเดินแล้วเขาก็เนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออว่ะเอาไหมก้อยเอาไหมวะ
เออ
เอาลองดูไหมวะถ้าดีไหมก็แม่ก็เอาเขาก็เลยสั่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
3 กระปุกใช่ก็เลยเอามาให้แกกิน
อืม โอเค
จ้ะ